ตอนนี้หนึ่งทุ่มตรง ยังเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง ฟู่หนานดี ฟู่หนานดีจะต้องตาย ฟู่หนานดีน่ะเป็นกัปตันของสายการบินตงชวน และยังเป็นทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลฟู่ ก่อนหน้านี้ฉันเห็นเขาแค่ตามข่าวเท่านั้น ฉันก็เป็นได้แค่คนแปลกหน้าสำหรับเขา แต่ว่าฉันต้องรีบไปช่วยฟู่หนานดีก่อน ไม่งั้นเขาต้องตายแน่ๆ หลังจากที่ฉันฟื้นขึ้นมา มันก็มีเสียงที่ดังอยู่ในหัวฉันตลอด คุณคะ ช่วยรีบกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ เร็วกว่านี้อีกได้ไหมคะ คุณผู้หญิงครับ ถ้าเร็วกว่านี้ผมกลัวว่าจะไม่เอ่อ นี่มันรถของฟู่หนานลี่ คุณคะ ช่วยเรียกรถพยาบาลเร็วค่ะ ครับ ฟู่หนานลี่ คุณได้ยินฉันไหม ฟู่หนานลี่ คุณยังตายไม่ได้นะ คุณได้ยินไหม รถกำลังจะระเบิด ฟู่หนานลี่ นายอย่าตายนะ เออ อะ เธอ เธอเป็นใคร ฉันคือเหวินซีไง เขาพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ แต่ว่าผลจากตรวจซีทีสแกนนั้นเราพบว่าเขาอาจจะสูญเสียความทรงจำไปบางส่วนหลังจากเขาฟื้นขึ้นมานะครับ คุณหมอหมายถึงว่าความจำเขาจะเสื่อมเหรอคะ ทายาทตระกูลฟู่นี่หล่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย น้ำ ให้เขาดื่มน้ำสักหน่อยแล้วกัน ไม่งั้นคอแห้งตายแน่เลย อะ เออ เออตื่นแล้วเหรอ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ คุณชาย คุณชายไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ นายเป็นใคร เออ คุณชาย ผมคือผู้ดูแลของตระกูลฟู่ไงครับ ลุงหลี่ไง คุณชายเป็นอะไรไปครับ ผู้ดูแล ดูแลอะไรกัน ฉันเป็นอะไรเนี่ย ทำไมถึงคิดอะไรไม่ออกแบบนี้ คุณชายรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปเรียกตามหมอเดี๋ยวนี้แหละครับ แล้วเธอเป็นใครอีกแล้วเนี่ย หรือว่าเขาจะความจำเสื่อมจริงๆ ฉะฉันคือ ฉันจำเป็นต้องอยู่เคียงข้างฟู่หนานดี ไม่งั้นเขาต้องตายจริงๆแน่ ฉัน ฉันคือภรรยาของคุณไง ภรรยาของผมเหรอ เขา เขาจะจับไม่ได้หรอกมั้ง อืม ตอนที่รถชนเหมือนกับว่าคุณมาช่วยผมออกมาจากรถเลย เอ๋ คุณสามีจำฉันได้แล้วเหรอ สามีเหรอ ปกติเรียกผมแบบนี้เหรอ <laughs> ใช่แล้วล่ะ ทำไมผมจำไม่เห็นได้เลยล่ะว่าเราเคยแต่งงานกันแล้วนะ จริงๆแล้วพวกเรายังไม่ได้แต่งงานกันหรอกนะ แต่พวกเราแอบคบกันขนาดครอบครัวของคุณยังไม่รู้จักฉันเลย จริงเหรอ อะ เขาจะจูบฉันงั้นเหรอ เออเออ คือว่า คุณเพิ่งฟื้นขึ้นมาก็พักผ่อนสักหน่อยเถอะนะ ผมขอนิดนึงนะ คุณฟู่ฉันมาแล้ว เออ พวกคุณสองคนคือใครเหรอคะ ฉันเป็นแฟนของคุณฟู่ แล้วเธอล่ะ หลินหมินซูกับหลินเจิ้นเหรียญพ่อของหลินหมินซู ไหนมีข่าวบอกว่าฟู่หนานดีโสดมาตลอดไม่ใช่เหรอ หรือว่านี่เป็นแฟนเก่าเหรอ แล้วนี่เป็นเหมือนกับฉันโดนตบกลางสี่แยกเลยปะเนี่ย ฮะ เธอบอกว่าเธอเป็นแฟนของฉันเหรอ เธอเอาอะไรมาพูดเหรอ ค่ะ คุณพูดอะไรกันคะ คนนี้ต่างหากแฟนของฉัน โชคดีนะ ที่เขายังเข้าข้างฉันน่ะ ใช่ค่ะ ฉันเป็นแฟนของเขาเอง พวกคุณมาแอบอ้างแบบนี้ต้องการอะไรกันแน่คะ ฉันต่างหากที่เป็นแฟนของเขาน่ะ เธอเห็นว่าเขาสูญเสียความทรงจำเลยคิดจะมาเอาสมบัติจากตระกูลของเขาสินะ คุณฟู่ต้องอย่าโดนเยนี่ดอเด็ดขาดนะคะ อ๋อ เพราะสมบัติของตระกูลฟู่ที่แท้คุณก็มาแอบอ้างเป็นแฟนของเขา เพราะเหตุนี้นี่เองสินะคะ แก แกพูดเรื่องอะไรยะ มาบอกว่าฉันจะเอาสมบัติของตระกูลฟู่น่ะ แกมีหลักฐานได้ไง ผมก็นึกว่าคุณเป็นเด็กน้อยบอบบาง ไม่คิดเลยว่าจะสู้คนเป็นกับเขาด้วยนะ ฉันเพิ่งได้รับผลวินิจฉัยเองว่าความจำเสื่อม ทำไมพวกคุณถึงรู้เรื่องนี้แล้วล่ะ ข่าวไวจังเลยนะ เออ คือ คือก็เพราะว่าฉันตามข่าวของคุณตลอดไงคะ ใช่ใช่ใครๆก็รู้ว่าตระกูลฟู่กับตระกูลหมิงชูของพวกเราเป็นมิตรที่ดีต่อกันมาโดยตลอด เรื่องใหญ่ขนาดนี้เราจะไม่รู้ได้ยังไงกันล่ะ คุณฟู่ ฉันไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายคุณนะ ฉันแค่อยากจะช่วยชีวิตคุณเท่านั้นเอง วันไหนที่ความทรงจำของคุณกลับมา ฉันจะเป็นคนอธิบายทุกอย่างให้ฟังเองนะ ฉันไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้หรือปวดหัวอะไรเลย งั้นแสดงว่าเธอก็แอบอ้างว่าเป็นแฟนของฉันจริงๆสินะ เธอคิดว่าฉันสูญเสียความทรงจำไปแบบนี้เลยจะมาหลอกกันสินะ คุณฟู่ คุณกำลังเข้าใจผิดนะครับ จูหมิงได้ข่าวว่าคุณถูกรถชน เธอเป็นห่วงคุณมาก เธอค่อนข้างตกใจ เดินไปที่จุดเกิดเหตุไม่ทันนะครับ ทำไมรู้สึกน่ากลัวจัง พวกคุณออกไป แฟนของผมไม่อยากเห็นหน้าพวกคุณ เออ ขอโทษนะครับที่พวกเรามารบกวน พวกเราจะออกไปเดี๋ยวนี้เลยครับ ฉันตั้งหากที่เป็นคนหลอกลวงพวกเขา ถ้าเกิดวันไหนฉันโดนได้ออกไปแบบนี้ขึ้นมาล่ะ คุณคิดอะไรอยู่ คิ้วขมวดรวมกันเป็นเส้นเดียวกันแบบนี้น่ะ คุณสามี คือฉัน ที่ฉันเข้าหาคุณไม่ได้หวังสมบัติหรือว่าต้องการอะไรจากตระกูลฟู่เลยนะ ดังนั้น ดังนั้น คุณต้องเชื่อใจฉันนะ คุณเชื่อใจฉันได้ไหม แน่นอนว่าผมว่าความจำเสื่อม แต่ผมจำได้ดีนะว่าคุณเป็นคนช่วยผมออกมาน่ะ ดังนั้นผมเชื่อคุณนะ มีโอกาสที่จะเข้าหาฟู่หนานดีแล้วแท้ๆ แต่กลับโดนเยนั่นมาขัดขวางไว้ซะก่อนนี่ งั้นลูกก็ค่อยๆคิดหาวิธีอื่น ทางที่ดีน่ะ หนูต้องจัดการเยนั่นให้ได้ก่อน ยังไงหนูก็ไม่ปล่อยมันไว้แน่ค่ะพ่อ ออกมานี่ ฉันได้นามบัตรทนายกับเลขบัญชีมาแล้ว ถึงเวลาแล้วสินะคฤหาสน์ตระกูลหวิน ฉันกลับมาในครั้งนี้ได้มาเจอคนที่ไม่ชอบขี้หน้าฉัน ทำไมต้องมาเจอกันอีกด้วยนะ แต่วันนี้ฉันต้องเอาทุกอย่างคืนมาให้กับฉันและครอบครัวของฉันให้ได้ ต้องเอาทุกอย่างกลับคืนมา คุณหนูกลับมาได้หรอคะ เดี๋ยวป้าไปบอกคุณผู้ชายให้นะคะ ป้ายู่คะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูไปเองก็ได้ค่ะ เก้าปีก่อน คุณหวิน จากหลักฐานได้ระบุว่าลูกของคุณทั้งสองนั้นมีความผิดปกติทางจิตครับ และเป็นความผิดปกติทางจิตที่อยู่ในยีนครับ อะไรนะ ตระกูลหวินของพวกเราไม่มีใครมีประวัติผิดปกติทางจิตนี่ จะต้องเป็นเพราะเธอแน่ๆ ฉันคิดว่าเธอเป็นคนดี แต่กลับคลอดลูกผู้ชายที่ผิดปกติมาให้ฉันทั้งสองคนเนี่ยนะ แม่ของหวนซีกับซูหยุน ตระกูลหวนของพวกเราเก็บคนแบบนี้ไว้ไม่ได้แล้ว เธอไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้เลย เอาเด็กสองคนออกไปจากตระกูลหวนด้วย ชาตินี้ฉันรักในศักดิ์ศรีของตัวเองมาก และฉันก็ไม่สามารถเปิดปากของคนโกงพวกนี้ให้ยอมรับสารภาพได้ แต่แล้ววันหนึ่งฉันก็ไม่สามารถรับผิดชอบค่าเทอมของตัวเองได้ทั้งหมด แต่ฉันไม่อยากเสียโอกาสที่จะได้เรียนในมหาวิทยาลัยไป เลยไปทำงานร้องเพลงที่บาร์ในเวลากลางคืน เก่งมากเลยลูกพ่อเวินจือกับเวินโม่ลูกคือความภาคภูมิใจที่สุดของพ่อเลย ฮะ การเล่นเพลง G minor ของโปเชงเขาเล่นได้ดีเลยทีเดียว แต่ก็ไม่เท่าน้องชายเหวินเม่อของฉัน เพราะเขาอายุแค่สี่ขวบเอง ต่างกันนิดหน่อยเองนะ พ่อเลี้ยงของเหวินซี เหวินเจียหมิง แม่เลี้ยงของเหวินซี จงฮุย พี่สาวต่างพ่อแม่ของเหวินซี สวีลู่ อย่าเอาฉันไปเกือกกลัวกับเด็กที่จิตไม่ปกติแบบนั้นนะ น้องชายต่างแม่ของเหวินซี เหวินซวน ถ้าให้ฉันเลือกนะ ฉันยอมเป็นคนจิตไม่ปกติ แต่ฉลาดกว่าเธอ ดีกว่าคนที่ร่างกายปกติ แต่ไม่มีอะไรดีเลยอย่างเธอนะนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ความผิดปกติทางจิตนะมันสามารถรักษาให้หายได้ แต่คนที่มีพรสวรรค์ธรรมดาแบบเธอเนี่ย มันจะติดตัวเธอไปตลอดชีวิตไง ส่วนส่วนเขายังเด็กนะ เธอโตเป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้นแล้ว ทำไมถึงเอาความคิดแบบนั้นมาใส่หัวเด็กได้ล่ะ เด็กยังไม่รู้ความก็ต้องให้ผู้ใหญ่คอยสอนสิ ดูเหมือนว่าน้าจงคงคิดจะเอาความคิดบูลลี่เด็กที่ผิดปกติทางจิตมาพูดให้ลูกฟังบ่อยๆสินะคะ แก ไอเด็กผีจ่อปากมาพูด ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันไม่อยากเห็นหน้าแก ฉันก็ไม่อยากเห็นหน้าคุณเหมือนกัน ที่ฉันมาในวันนี้ก็เพื่อที่จะมาตัดขาดกับพวกคุณให้เรียบร้อย แกกับพวกฉันน่ะตัดขาดกันไปนานแล้ว แกคิดจะทำอะไรอีก ดูเหมือนว่าคุณชายเหวินจะลืมไปแล้วสินะ งั้นฉันก็ช่วยเตือนความจำให้ละกัน ตอนนั้นคุณได้แม่ฉันออกจากบ้าน และเก้าปีต่อมาก็ได้ทิ้งลูกของคุณสองคน ที่ยังไม่รู้นิติภาวะโดยไม่ส่งเสียและไม่เลี้ยงดูอะไรเลย ดังนั้นวันนี้ฉันเลยมาเช็คบิล นี่คือบิลทั้งหมด สองร้อยหยวนที่คุณต้องชดใช้ให้พวกเรา เหวินสิ เธอกล้ามาพูดอย่างนี้ได้ยังไง หน้าไม่อายเลย จู่ๆ ก็มาบอกว่าจะเอาเงินสองร้อยคิดว่าพ่อของแกน่ะ ผลิตเงินได้เองหรือไง คุณน้าคงไม่มีฉันก็เข้าใจแหละ น้าไม่อยากให้ก็เรื่องของน้าสิ แต่พ่อฉันไม่ใช่คุณน้านะคะ เขามีเงินฉันรู้ ฉันจะพูดอีกทีนะคะ ฉันมาเอาเงินของพ่อฉัน แล้วคุณน้ามาพูดแบบนี้น้าเกี่ยวอะไรด้วยหรอ ดูแลตัวเองก่อนนะ ว่าตอนนี้ใช้นามสกุลอะไรอยู่ ไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่เลยนะแกน่ะ แกพูดกับผู้ใหญ่แบบนี้ได้ยังไงกัน ไม่มีมารยาท แม่แกไม่ได้สั่งสอนหรือไง แม่เลี้ยงดูฉันมาอย่างอบอุ่น แล้วก็เลี้ยงดูมาอย่างดีด้วยล่ะ ฉันก็เพิ่งอายุสิบเก้าเอง บางทีปากมันอาจจะไวไปหน่อยเท่านั้นเอง คุณน้าจงคงไม่อยากถือสาคนแบบฉันหรอกใช่ไหมล่ะ แค่แกอ้าปากฉันก็เห็นลิ้นไก่แกแล้ว ไม่รู้จักกฎเกณฑ์เอาซะเลย ตอนแกจะเอาเงินแกก็เรียกฉันว่าพ่อ ทำไมเวลาปกติแกไม่เห็นเรียกแบบนี้เลยฮะ รู้สึกว่าจะเข้าใจอะไรผิดไปเยอะเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากเรียกนะ แต่คุณดันทิ้งเราไปก่อนเอง ถ้าฉันเรียกคุณแบบนั้น คุณจะให้โอกาสฉันอีกไหมล่ะคุณชายเหวิน งั้นเงินสองล้านนั้นนะแกก็อย่าคิดเลยว่าจะได้มันอีก ไม่มีทาง ถ้าคุณชายเหวินไม่มีความคิดที่เห็นตรงกับฉัน ก็รบกวนคุณคุยกับทนายของฉันเองแล้วกันนะ ฉันไม่รังเกียจที่จะขึ้นศาลหรอกนะ เมื่อก่อนพวกเราสามคนชอบมานั่งเล่นกันที่นี่ ใครจะไปรู้ว่าครั้งนั้นมันจะเป็นครั้งสุดท้าย เหวินซี เธอมีอะไร ฉันมีเรื่องอยากจะพูดน่ะ ฉันว่าเธอน่ะไม่ควรพูดกับลุงหวินเขาแบบนั้นนะ เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เธอก็โตพอที่จะหาเงินได้ด้วยตัวเองแล้วนะ เหวินซี นี่เงินห้าพันหยวน เธอเอาไปใช้ระหว่างหางานทำนะ ฉันรู้ว่าเธอน่ะสามารถเติบโตด้วยตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งคนอื่น ฮะ คำพูดแบบนี้เหมือนคัดลอกกันมาไม่มีผิดเลย สมองของฉันมันสั่งการให้แข็งแกร่งขึ้น ฉันจะไม่เชื่อคำโกหกหลอกลวงของพวกคนขี้โกงพวกนี้อีกแล้ว ฉันกับน้องเป็นลูกแท้ๆของพ่อ ฉันจะรับเงินของพ่อเท่านั้น ฉันสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง และก็ยึดมั่นในศักดิ์ศรีของตัวเอง น่าจะเป็นเธอมากกว่านะ ที่ต้องการใช้เงินนะ ดังนั้นการที่เธอใช้นามสกุลวู เธอก็ยังถือว่าเป็นคนนอก แต่เธอยังใจกล้าหน้าด้านมาขอเงินพ่อฉันใช้อีกเหรอ เหวินซี ฉันหวังดีกับเธอนะ ทำไมเธอถึงคิดแบบนี้กับฉันได้ล่ะ เธอรู้ไหมว่าเธอเปลี่ยนไปมากเลยนะ ห่วงตัวเองก่อนเถอะน่า อย่าคอยแต่สนใจเรื่องของคนอื่นเลย และก็ไม่ต้องมาเสแสร้งแกล้งทำเป็นใจดีอีก เข้าใจไหม ไม่รู้จักบุญคุณกันจริงๆเลยนะ คอยดูเถอะ กัปตันครับ ผมเป็นนักบินผู้ช่วยคุณมาสามปี ทำไมคุณถึงบอกว่าไม่รู้จักผมล่ะครับ ผู้ช่วยนักบินซูเฉิน หัวหน้าพนักงานต้อนรับ เจ้าหยวน ฉันเป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับมาสี่ปีค่ะ คุณจำฉันไม่ได้ด้วยเหรอคะ กัปตันดูเย็นชากว่าเมื่อก่อนอีก ขอโทษนะคะ คุณเข้าห้องนี้ไม่ได้นะคะ เออ ที่จริงแล้วฉัน เธอคือแฟนของฉัน ทำไมจะเข้ามาไม่ได้ล่ะ มานี่เร็ว อ้ากัปตันมือหนึ่งสายการบินตรงชวน คว้าใครเอามาเป็นแฟนเนี่ย ไม่มีอะไรจะเหมาะสมกับกัปตันเลยแม้แต่น้อย แล้วไปมีแฟนตั้งแต่ตอนไหนล่ะเนี่ย
ข่าวนี้ต้องเป็นข่าวใหญ่แน่นอน แล้วถ้าสาวๆทุกคนที่ทำงานในสายการบินรู้เรื่องแล้วก็ มีหวังทั้งสนามบินคงน้ำท่วมเพราะน้ำตาของพวกเธอแน่นอน เธอไปไหนมา
ฉันไปจัดการธุระมานิดหน่อยนะคะ
ผมเปลี่ยนโทรศัพท์กับเบอร์ใหม่นะ คุณเมมเบอร์คุณให้ผมทีสิ
โอเคค่ะ โทรศัพท์ของเขาน่าจะพังไปตั้งแต่ตอนเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นแล้วแน่ๆเลย แบบนี้ก็ดี ไม่งั้นคงไม่มีทางอธิบายความสัมพันธ์ของเราสองคนได้แน่เลย นี่ค่ะ ฉันเมมเบอร์เรียบร้อยแล้ว
เก่งมาก ต่อไปนี้จะไปไหนก็ต้องบอกผมก่อนนะ ผมตื่นเมื่อไหร่จะได้โทรหาคุณเหมือนกัน
ทำไมเขาเป็นคนใส่ใจคนอื่นแบบนี้นี่นะ โอเคค่ะ ต่อไปจะบอกก่อนนะ
ที่แท้กัปตันก็ไม่ใช่คนเย็นชา แต่เขาแค่ไม่ได้ทำตัวอุ่นกับฉันเท่านั้นเอง ฉันมาแล้ว
กัปตัน คุณเจิ้น ผู้จัดการสายการบินมาแล้วค่ะ
กัปตันฟู่ครับ ผมมาที่นี่เพื่อทดสอบศักยภาพร่างกายพื้นฐานของคุณครับ และเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่าร่างกายของคุณจะสามารถขับเครื่องบินต่อไปได้ อืม กัปตันยังจำกฎการสายการบินตงชวนได้ไหมครับ ว่าเราไม่สามารถดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนำเครื่องขึ้นกี่ชั่วโมงครับ เมื่อก่อนคือ แปด ชั่วโมง แต่เมื่อสองปีก่อนได้เปลี่ยนเป็น สิบสอง ชั่วโมง การที่จะเป็นนักบินได้จะต้องมีระยะเวลาชั่วโมงบินกี่ชั่วโมงครับ ต้องเทสทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมง และต้องมีชั่วโมงบินรวมถึง สองพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงถึงจะสอบเป็นผู้ช่วยนักบินได้ กัปตันช่วยอธิบายการเปรียบเทียบระหว่างเสียงกับความเร็วของยานพาหนะให้หน่อยได้ไหมครับ พารามิเตอร์การวัดความเร็วของเครื่องบิน M number มักหมายถึงอัตราส่วนของความเร็วเครื่องบินกับความเร็วของเสียงในชั้นบรรยากาศท้องถิ่นณตอนนั้น M หนึ่งจุดหก ก็หมายความว่าความเร็วของเครื่องบินตอนนั้นเท่ากับ หนึ่งจุดหก เท่าของความเร็วเสียงในท้องถิ่น คุณเจิ้นช่วยตั้งใจหน่อยได้ไหมครับ คำถามธรรมดาแบบนี้คนทั่วไปก็รู้ทั้งนั้น
คนทั่วไปก็รู้ด้วยเหรอ ทำไมฉันไม่รู้ล่ะ
ความรู้ทางทฤษฎีของกัปตันฟู่ยังคงเหมือนเดิมครับ ต่อไปผมขอทดสอบความทนทานต่ออุณหภูมิต่ำนะครับ เชิญกัปตันตามผมไปในห้องน้ำด้วยครับ เออ เชิญครับ
เอ๋
เข้าไปด้วยกัน
หา ต-ต-ต้องเข้าไปทำอะไรล่ะ นี่ค่ะ แผลที่หัวของกัปตันฟู่น่ะห้ามโดนน้ำนะคะ รบกวนคุณช่วยใส่หมวกว่ายน้ำให้เขาด้วยนะ อ๋อ ได้ค่ะ
คุณช่วยดูอุณหภูมิน้ำให้ผมหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะคำนวณเวลา
ได้ครับ หรือว่าพวกเรารอสักพักดีไหมครับ เอ่อ วันนี้ผมก็ไม่มีธุระอะไรพอดี เออ ฉันใส่เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ อืม โอเค อ้า เออ หรือว่าคุณไม่เคยเห็นเรือนร่างของผมน่ะ เออ พวกเรายังไม่ถึงขั้นนั้นสักหน่อย งั้นพวกเราคบกันมานานเท่าไหร่แล้วล่ะ ถึงขั้นไหนแล้ว ปีหนึ่งมากสุดก็แค่จูงมือกันเท่านั้นเอง ปีหนึ่งได้แค่จับมือเนี่ยนะ อืม เพราะว่าฉันเพิ่งอายุสิบเก้าปีเอง ยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะ อีกอย่างฉันค่อนข้างเคารพธรรมเนียมน่ะ ก็เลย แย่แล้ว ฉันจะโกหกอย่างไรดีล่ะเนี่ย อายุสิบเก้าเหรอ งั้นเรารู้จักกันได้อย่างไรล่ะ เออ หน้าร้อนปีที่แล้วฝนตกหนัก ฉันกำลังเดินอยู่บนถนน คุณขับรถผ่านแอ่งน้ำแล้วน้ำก็กระเด็นใส่ฉันจนเปียกไปทั้งตัวเลย ฉันเลยเดินไปหาคุณแล้วเราก็ทะเลาะกันอยู่นาน เราเลยได้รู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ ทำไมเขาไม่พูดอะไรเลยล่ะ หรือว่าเขาจะจับโกหกฉันได้นะ เฮ้อ เข้าใจแล้ว งั้นคุณไปรอผมข้างนอกก่อนนะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วล่ะ อืม คุณ ความสัมพันธ์ของพวกเรายังไม่ได้บอกให้ใครรู้นะคะ ฉันเดาว่าคนรอบตัวของเราจะไม่มีใครเชื่อในเรื่องนี้แน่นอน แต่ว่าคุณบอกว่าคุณเชื่อฉัน ดังนั้น ฉันขอให้คุณเชื่อฉันตลอดไปได้ไหม เธออยู่กับฉันยังไม่รู้สึกปลอดภัยอีกเหรอ โอเค ผมจะเชื่อคุณตลอดไปเลยนะ เชื่อแค่คุณคนเดียว ฉันขอให้เขาเชื่อฉันงั้นเหรอ ทำไมฉันถึงได้หน้าด้านได้ขนาดนี้นะ ก็นี่เห็นกันอยู่ว่าฉันน่ะเป็นคนที่โกหกเขาอยู่คนเดียว เออ ใช่สิ ฉันว่าจะกลับบ้านก่อนนะ งั้นฉันไม่รอคุณทดสอบเสร็จนะคะ พรุ่งนี้ฉันจะไปเป็นครูอาสาคุมสอบเข้ามหาลัยน่ะ น่าจะมาไม่ได้นะ คุณก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ โอเคครับ ผมรู้แล้ว งั้นเดี๋ยวฉันไปเรียกพวกเขาเข้ามานะคะ อืม เดินทางปลอดภัยนะ คำโกหกพวกนั้นไม่มีทางเก็บไปได้ตลอดหรอก ฉันแค่หวังว่าก่อนที่ทุกอย่างมันจะแย่ลงไปกว่านี้ ฉันจะหาทางอื่นได้เร็วๆแล้วกันนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันก็จะได้บอกความจริงกับเขา ในขณะเดียวกันก็จะไปจากเขาทันที